สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ แปลงไฟล์ PDF นะครับ เป็นไฟล์ WORD นะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ เข้าไปที่ Google นะครับ ก็พิมพ์คำว่า PDF นะครับ เป็น WORD นะครับ PDF เป็น WORD ก็จะได้ หน้าต่างลักษณะนี้นะครับ เราก็เข้าไปนะครับ PDF เป็น WORD นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ อย่างนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็น สี่เหลี่ยมสีเขียวๆนะครับ เราก็ เพิ่มไฟล์นะครับ ไฟล์ PDF ที่เราจะแปลงนะครับ เป็นไฟล์ WORD สำหรับผมนะครับ ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ กดเปิดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดาวน์โหลดนะครับ ในช่อง สี่เหลี่ยมสีเขียวๆนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็เปิดเข้าไปดูนะครับ มุม ด้านล่างซ้ายมือนะครับ เปิดเข้าไปดูนะครับ เราก็จะได้ ไฟล์ WORD นะครับ จาก PDF นะครับ เป็นไฟล์ WORD เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เมื่อเป็น ไฟล์ WORD แล้วก็เราสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ลองทำดูนะครับ สำหรับท่าน ที่ มีไฟล์ PDF นะครับ ต้องการแปลงเป็นไฟล์ WORD นะครับ เราสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ลองทำดูนะครับสำหรับ ไฟล์นี้ผมก็จะเซฟไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับ กดบันทึก เป็นอันเรียบร้อยครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ